วาง เอ๊บ มาเลย เอาให้ผ่าน เอาให้ได้ยิง อย่าให้เขาผ่านนะ เออ นั่นแหละ ทำลาย เออ แค่นั้นเอง ระวัง เอ๊บ ให้ผ่าน เออ โอ้โหย แจ๋ว แจ๋ว นั่นละ เออ เอาใคร เอาใครป้องกันมานี่ ไป ใครไปเล่น เอาแฝดคนหนึ่งไปเล่น พี่ยูโรมากันมา เออ พี่ยูโรมาป้องกัน อ้าว เตรียมตัว ยูโร คือยูโรเป็นไซบอทอ่ะ เป็น robot อ่ะ เป็นหุ่นยนต์ ไม่มีการจังหวะย่อเย่ออะไรเลย ยืนเป็นหุ่น เตรียมตัว นี้ มา เดี๋ยวทีนี้มา เอามานี่มา อ่ะ เออ เอา เตรียมตัว โอ้ย เฮ้ย ตาย ใบแดงเลยอย่างนี้นี่ เอ้ย <laughs> ใบแดงอย่างนี้ เยี่ยม เฮ้ย มันต้องอย่างนี้ เข้าใจป่ะ เวลาเขาหลุดไปแล้ว แต่ถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้นะลูก เอาจริงๆ เวลาแข่งจริงคือใบแดงถูกต้องไหม แต่ก็มันเป็นวิถีฟุตบอลอย่างนี้แหละ อย่าให้เขาผ่าน มา เดี๋ยวเราป้องกันคืน เอา เดี๋ยวให้แฝดไปเลี้ยงมา เดี๋ยวให้น้องมันป้องกันคืน เอามาเร็ว เราป้องกันคืน อย่าให้เขาผ่านเด้อ แค้นไหมเมื่อกี้ เฮ้ย มันแค้น แจ๋ว แจ๋ว อาจารย์ เวลาอาจารย์วิ่งอ่ะ มุมแคบอ่ะ อาจารย์สปีดต้องดี ต้องแกร่ง เข้าใจไหม ที่มันกว้าง ตรงไหนมันกว้าง พามันออกไป เข้าใจป่ะ แต่จริงๆ ที่แคบก็อันตรายเหมือนกัน เอาอีกไหม เฮ้ย แค้นอยู่เหรอ ยังแค้นอยู่ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวกำลังจะยิงอยู่แล้ว โอ้ย ไอ้เรื่องเลย เอาเลย เอา ใคร ยูโร เอา ยูโรไป ยูโร อันนี้ <laughs> เออ เออ เรียบร้อย โอ้ย หมดแล้วแรงน่ะ มา ยูโรมา เอา มา ใครจะรับกินยูโรบ้าง มาเร็ว ใครจะรับกินยูโร มา มา หายูโรคนหนึ่งมาลูกมาเร็ว ยูโรผ่านให้ได้นะ เลี้ยงให้ผ่าน แต่แต้มไม่ต้องให้ผ่าน ถูกไหม เตะเลย เอา ทีนี้จริงจังนะ แต่ตอนนี้แต้มเอาจริงนะ ยูโรต้องผ่านให้ได้ ทำไงก็ได้ให้ผ่านให้ได้นะ 1-1 เนาะ แต้มอย่าให้ผ่านเด้อ มาเลย กว้างๆ พื้นที่กว้าง เฮ้ย อย่าให้ผ่าน อย่าให้ผ่าน <laughs> เฮ้ย ผ่านไหม